นี่คือการสื่อสาร การสื่อสารของแมลงเราบอกว่าเราไม่ทำลายมันก็ มาโกเรามาก็ปรับได้ เราก็ปรับว่า เอามาทำคลิปลง YouTube เราบอกว่าไม่ทำลายก็คือ เราจะให้มันเกาะ จะบอกว่าเราก็ปรับ เอาวิดีโอลง YouTube กามันก็มาเกาะมือไอ้นะครับแต่เราต้องใช้พลังจิตแบบแบบบริสุทธิ์ บอกว่าเราก็ปรับก็คือเราไม่ทำร้ายนะมาเกาะที่มือเรา นี่ก็เราบอกว่าไอ้มาเกาะที่มือมันก็มา เกาะไอ้ เกาะเลยเกาะเลย เอาโชว์พลังงานไฟฟ้าโชว์พลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้า มีพลังงานไฟฟ้าไหม เอามือลงต่ำไปตามมันจะเห็น ปักขึ้นมาหน้ามุมเอ๊ะ เอากอติดปุ๊บ เอามือมาไปนะมือไปนะ สวัสดีเพื่อนๆนี่ก็ พี่เสื้อนะครับก็ เราบอกว่าไอ้มาเกาะมือเราก็ปรับลง YouTube มันก็มาเกาะไอ้ มันจะมีพลังแสงพลังไฟฟ้านะครับเดี๋ยวแต่ว่ามันเหมือนมันปิดปิดลมพัดกัน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอะไร พลังงานไฟฟ้า เปิดให้เปิดเปิดอะไรก่อน อ่าเปิดแล้ว พลังงานไฟฟ้า อ๋อในในการนั้นกระโจกกระตั้งแต่เลย โจกระถางประหยัดน้ำ สอนออนไลน์ หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้นะครับผม